สวัสดียามเช้าค่ะ ท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน เช้าวันนี้นะคะ พ่อเขาก็แปรงขนให้ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มแม่แมวลูกอ่อนมาโชว์ตัวแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับท่าน เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามแม่นะคะ และยังไม่ทราบประวัติไข่ต้ม แม่ก็จะพูดเป็นประวัติย่อๆนะคะ ไข่ต้มเป็นอดีตแมวจรนะคะ ที่แม่ได้ช่วยเหลือ แล้วก็รับมาอยู่กับแม่ได้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะคะ ไข่ต้มนี่เป็นแมวจรที่ทำงานแม่ เขาตอนที่แม่เจอเขาเนี่ย เขาผอมโซเลยนะคะ แล้วก็มาขอข้าวแม่กิน แถมตั้งท้องอ่อนๆมาด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ อดีตของไข่ต้ม น่าสงสารมากนะคะ เป็นแมวจรผอมนะคะ แล้วก็ตั้งท้องอ่อนๆมา มาขอข้าวแม่กินทุกวันเลยนะคะ ที่สนามกอล์ฟแม่ที่ทำงาน แม่ก็เอาข้าวไปให้เขากินทุกวันเลยนะคะ แล้วก็รับผิดชอบดูแลเรื่อยมา จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งก็คือ อ่า ทางสนามเนี่ย เขาจะต้องทำการวางยากำจัดหนูกำจัดสัตว์รอบๆสนาม แม่ก็โอ้โหสุดวิสัยจริงๆนะคะ แม่ก็จึงต้องเอาไข่ต้มนะคะ มาดูแลเองที่บ้าน เพราะว่าน้องก็ท้องด้วยนะคะ ค่ะ น่าสงสารมาก ทั้งๆที่บ้านแม่เนี่ยก็มีแมวอยู่อีกห้าชีวิตพี่ๆเขานะคะ แล้วก็เป็นห้องเช่าเล็กๆนะคะ ก็พื้นที่ก็จำกัดมากๆ แต่แม่ก็ต้องรับเขามาดูแลค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นชีวิตเขากับลูกก็เป็นอันตราย จนกระทั่งเขามาคลอดลูกนะคะ ที่บ้านแม่ ในห้องเช่าเล็กๆของแม่ ก็เกิดมาใหม่พร้อมกับอีกห้าชีวิตนะคะ แม่ก็ ดีใจมากๆนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่วยชีวิต ไข่ต้มและลูกๆ ให้เขามีชีวิตใหม่ ในบ้านที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ได้ได้มีชีวิตที่ปลอดภัยในบ้านเรานะคะ ค่ะ นี่คือประวัติย่อๆของไข่ต้ม ท่าน เอฟ ซี ท่านเก่าๆที่ได้ติดตามชีวิตไข่ต้มเรื่อยๆมาก็คงจะทราบดีกันอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เด็กๆทั้งห้าก็โตวันโตคืนเลยค่ะ ดูนะคะ ซนกันมากมายเลยนะคะ ว่ายังไง ว่ายังไงหนูรู้ไหมเนี่ย พวกหนูรู้เรื่องกันไหม อืม คิดว่ายังไงทำไมถึงได้มาอยู่บ้านแม่ ค่ะ ก็เขาก็เข้ามาอยู่ในขณะที่ มีวิกฤตทางบ้านของแม่ทางครอบครัวแม่นะคะ ก็คือพ่อเขาเนี่ย ก็ตกงานพอดีนะคะ ช่วงสิ้นเดือนมกราแล้วก็ตอนนี้ก็ยังหางานประจำอยู่นะคะ ค่ะแม่ก็ไปรับจ้างอาทิตย์ละสี่วัน ก็ทำงานเอาเงินมากินมาใช้กันที่บ้านนะคะ ส่วนเด็กๆเนี่ยตอนนี้ก็ แม่ก็เลยต้องขอความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจบุญ ก็มีท่านผู้ใหญ่ท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านเมตตาได้ช่วยเหลืออาหารของเด็กๆเด็กโตนะคะที่บ้านมาค่ะ ก็แม่ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือเด็กๆมาค่ะ และตอนนี้นะคะเด็กๆทั้งห้านี่ก็เริ่มกินอาหารเปียกของลูกแมวได้แล้วนะคะ เด็กๆก็เริ่มที่จะกินอาหารเปียกของลูกแมวได้แล้วค่ะ ดูนะคะ โอ้ยไต่กันซนน่ารักจริงๆเลยนะ โตวันโตคืน โตไวจริงๆเลย ค่ะ ก็แม่จึงอยากจะกราบขอความเมตตานะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ค่ะ แม่ก็ไม่มีกำลังเพียงพอที่จะซื้ออาหารสำหรับลูกแมวนะคะ ลูกแมวตอนนี้กินอาหารได้แล้ว ก็แม่ก็กราบขอความเมตตาด้วยนะคะ เมตตาลูกแมวทั้งห้าให้ได้กินอาหารเปียก ได้กินอาหารเม็ดของลูกแมวด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังแม่ไม่เพียงพอเลยนะคะ ค่ะ แต่แม่ก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ อยู่ในบ้านหลังน้อยๆด้วยกัน แล้วก็นี่นะคะ เขาก็เดินไปเดินมาซุกซนตามภาษาเขานะคะ พื้นที่เราก็มีจำกัดเท่านี้ค่ะ แล้วก็แบ่งๆโซนกันค่ะ พี่ๆก็ไปอยู่ข้างนอก ส่วนไข่ต้มกับลูกๆก็มาอยู่ข้างในนะคะ แต่ส่วนตอนกลางคืนเนี่ย แม่ก็จะเอาไข่ต้มเข้าไปในกรงนะคะ กับลูกเขา แล้วก็ส่วนพี่ๆก็เข้ามานอนข้างในนะคะ เพราะว่าพี่ๆอยู่ข้างนอกตลอดไปไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็แบ่งกันนะคะ เวลาตอนกลางวันพี่ๆก็อยู่ข้างนอก ตอนกลางคืนเขาก็ต้องเข้ามานอนข้างในกับแม่กันนะคะ โอ้ดูนะคะ แม่เขาก็นอนเฝ้ามีความสุข ช่วงนี้แม่ก็ไปทำงานทุกวันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์แม่ก็หยุดงานไม่มีงานจ้างนะคะ ค่ะ แม่ก็กราบขอความเมตตาท่านผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ เมตตาอาหารเปียกอาหารเม็ดให้กับลูกแมวด้วยนะคะ ตอนนี้ลูกแมวทานอาหารได้แล้ว ขอให้ทุกท่านวันนี้มีวันที่ดีนะคะ ค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
내게 너의 존재는.